สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประเทศที่ดีที่สุดในอาเซียนณตอนนี้ก็คือกัมพูชา ประเทศที่กำลังเป็นข่าวณปัจจุบันและกำลังฮอตอยู่ในช่วงเวลานี้ กัมพูชาประเทศที่กำลังฮอตที่สุดณขณะนี้และเป็นประเทศอันดับหนึ่งในอาเซียนทำไมมันถึงเกลียดเราขนาดนี้ ต้องพูดย้อนไปถึงเขมรแดง ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า พลพตเขาขึ้นปกครองประเทศกัมพูชาและเขามีความคิดที่สุดโต่งที่ว่าคนที่มีความรู้เนี่ยคือภัยที่พร้อมจะต่อต้านใช่ไหม ภาษาบ้านๆเรียกว่าคนโง่ควบคุมได้ง่าย เขาในการแก้ปัญหาล้างบางประชากรไปมากกว่า สอง ล้านคน จนประชาชนที่เป็นเด็กเนี่ยเขาไม่ได้มีการศึกษา แล้วทำลายโครงสร้างการศึกษาที่ฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำเอาไว้ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย พอถึงยุคล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้ฮุนเซน วุ้นเส้น มันก็ขึ้นมาแทน แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างรากฐานของการศึกษาขึ้นมาใหม่ รากเหง้าของชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้น โดยการวางยาและสารเคมีไว้ในปุ๋ย แล้วหว่านล้อมไปในนาข้าว เนื้อหาในการเรียนหรือการศึกษา มีการบิดเบือนจากความเป็นจริง สิ่งที่มีจริงๆเนี่ยแม่งก็ตัดทิ้งแล้วเติมแต่งเข้าไปใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เทคโนโลยี และมีการลบข้อมูลยุคเขมรแดงจนไม่เหลือ คือตอนแรกที่ผมมองเนี่ยผมก็ไม่ได้เอะใจเลยนะว่าทำไมมันเหมือน กับประเทศเพื่อนบ้านกับลาวจัง คือมึงก๊อปกันมาหรือเปล่าวะ แล้วรัฐบาลฝั่งเขาก็ได้สร้างการศึกษาที่ทำให้คนในประเทศเนี่ยเกลียดไทย แล้วรัฐบาลเนี่ยหรือว่าไอ้ฮุนเซนนะมันก็ได้ผลประโยชน์ด้วย คือทุกคนลองคิดตามผมนะ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถสร้างรากฐานของการศึกษาที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยหรือว่าเขมรแดงเนี่ยเขาได้ทำการฉีกการศึกษาทิ้งไปใช่ไหม หรือเรียกง่ายคือแม่งกลายเป็นแบบสมองลิงก่อนอะแล้วการศึกษาเนี่ยเพิ่งจะนำเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ แน่นอนครับประชาชนที่แม่งโง่อยู่เนี่ยแม่งก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่แม่งได้บิดเบือนไปอย่างน่าเหลือเชื่อ มันคือการหลอกประชาชนในอีกรูปแบบหนึ่ง พอมันทำได้แล้วรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มต่อต้านไทย เพราะคนไทยเขาได้เอาข้อมูลจริงๆมาอ้างอิง ส่วนไอ้พวกเขมรเนี่ยก็ไม่เชื่ออยู่ดี เพราะท้ายที่สุดความรู้ที่มันได้ไปเนี่ยแม่งก็ถูกบิดเบือนจากความเป็นจริงจนมันเชื่อเข้าเส้นไปแล้ว ข้อมูลประเทศกูนี่แหละคือของจริงพวกมึงมันขี้โม้ขี้อิจฉา ถามว่าเราเนี่ยจะด่าแบบเหมารวมมันก็ได้เหมือนกันละมั้ง ถามว่าคนกัมพูชาเนี่ยดีๆมันมีไหม มันมี เพราะคนดีๆเนี่ยแม่งก็จะถูกกำจัดไปหมด กูก็ต้องเป็นคนจังไรนี่แหละ มันจะได้อยู่รอด
Yo. Yeah. Eh, very good.
การปะทะทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม แหละ แล้วมันก็มาเริ่มหนักขึ้นในช่วงปีนี้แหละ เขมรเขาชิงลงมือก่อนแล้วอ้างสิทธิ์ว่าไทยเนี่ยบุกรุกล้ำเขตแดนระหว่างประเทศเขา เพราะไอ้จุดที่พวกเขมรเนี่ยมันยืนอยู่มันก็คือเขตของกูไม่ใช่เหรอ แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ย มึงเลยมาทำไม แล้วการปะทะระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย กัมพูชาเสียทหารไปหลายคน แล้วเขมรแม่งดันเสือกเขียนด้วยนะว่า ทหารรุ่นโกหรือว่ารุ่นเก่าอะไรของแม่งเนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าตาแก่คนเนี่ย เขาเคยผ่านศึกอันโชกโชนมา แล้วเขาก็บอกว่ามีประสบการณ์ที่มากที่สุด ดูจากสภาพแม่งแล้วแบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ ดูจากสภาพแม่งแล้วเหมือนจะมีประสบการณ์ทางด้านเหยียบกับระเบิดมากเลยนะ เหยียบของตัวเองแน่นอนอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง มันก็จะมีตั้งแต่ชายแดนเนาะ ปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาควาย เขาพระวิหาร ช่องอานม้า ช่องจอม หรือที่อื่นๆ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่กัมพูชามันจังไรอะไรของมันสักอย่างเลยแหละ มันมีอยู่ในช่วงหนึ่งมั้งที่เขาประกาศหยุดยิงในช่วงตอนกลางคืนใช่ปะ แล้วในช่วงเที่ยงคืนนั่นแหละ กัมพูชาเนี่ยมันคิดพลิกลิ้นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แหละ อยู่ดีๆแม่งก็บุกเข้ามาเฉย แล้วมีการยิงซัดกันอย่างต่อเนื่อง ทหารไทยคือแบบยิงแรกเลย
มันสวนตึ้งตึ้งตึ้งใครล่วงกูดิล่วง
พูดคำว่าไอ้รูปหล่อหน่อยพี่
แล้วกัมพูชามันก็สู้ไม่ได้ มันก็เลยคิดที่จะใช้ เอ ไอ ถล่มโซเชียลยับ ไทยได้ส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบิน แล้วทำการถล่มพวกอาวุธหรือว่าคลังอาวุธของกัมพูชา อยู่ดีๆกัมพูชาเนี่ยแม่งก็ปล่อยคลิปเหี้ยอะไรออกมาไม่รู้ มันก็บอกว่ายิง เอฟ สิบหก ของไทยล่วงกลางอากาศเลย แล้วมันยังไม่หมดครับ ทุกคนยังจำคลิปที่กัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่า เอฟ สิบหก ของไทยเนี่ยแม่งทิ้งระเบิดหรือว่าจรวดมิสไซล์เนี่ยมันมาฝังไว้ในดินได้ปะ คือสภาพหัวรถในตอนนั้นนะคือแม่งขึ้นสนิมมาก พูดตามตรงนะคือเอาเป๊ปซี่มาราดเนี่ยแม่งก็ยังไม่หายเลยอะที่แปลกไปกว่านั้นคือแม่งหย่อนลงมาแบบมึงมึงมึงขุดแล้วก็ฝังเอาไว้อะแล้วบ้านคนที่แม่งอยู่ตรงนั้นนะคือแบบมึงไม่ถล่มได้ยังไงวะแล้ววันที่ สิบ สิงหากัมพูชาได้เชิญทูตทหาร สิบเอ็ด คนจาก เก้า ประเทศ มาจุดเกิดเหตุของการทิ้งระเบิดของ เอฟ สิบหก ของไทยที่เขาได้ประกาศลั่นวาจาไว้ หลังจากที่เขาได้เดินมาดูแล้วเนี่ยทางการทูตเขาก็ได้พูดออกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือศิลาจารึกหรือไงวะ แม่งสนิมโง่ๆอันนึงที่ขุดอยู่ตรงนี้ แล้วสิ่งที่พวกเขาได้กลับไปมันคือศิลาจารึกโง่ๆอันหนึ่ง แล้วคือพี่ทหารใส่แว่นถึงกับงงเลยว่านี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย คือสภาพแม่งแบบว่าไอ้เหี้ยไม้ข้างบ้านน่ะแม่งยังอยู่ครบอยู่เลยแบบเหี้ยอะไรวะ
Yes, my name is Lieutenant Colonel Paul Payne. I am the Defense Canadian Defense Attaché for Cambodia. Yes, so upon arrival here, I noticed uh, a camp designed to house uh, a number of families that have been displaced due to the conflict in the area. Uh, we just received a briefing from the provincial governor who outlined that um, at present the numbers that uh, here are here at this particular I D P camp are starting to decline, which is a good sign. Uh, it means that the population is becoming comfortable with uh, the ceasefire.
So, so this is the evidence of the bomb that we dropped. This one we found Oh my on the ground and it is unexploded as you can see. Fucking ugly.
มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ในโลกโซเชียลเนาะหรือผมเคยเลื่อนผ่านเฟซนี่แหละอ่าทหารไทยเนี่ยเขาได้ไปจับทหารกัมพูชามาเป็นเชลย คือผมดูจากสภาพแม่งแล้วไม่น่าจะเป็นเชลยนะ เหมือนแบบเอามานั่งกินข้าวตากในห้องแอร์อยู่ดีกินดี แถมกัมพูชาเนี่ยมันยังทอดทิ้งทหารตัวเองด้วย แล้วบอกว่าภาพในนั้นที่คุณเห็นนะมันไม่ใช่ทหารของเขา มันคือทหารของคนไทยที่จัดฉากขึ้นมาทิ้งหน้าตาเฉย แถมทหารที่ถูกยิงก็ปล่อยเฝ้ารากมะม่วงอยู่แถวๆนั้น คือมึงไม่อะไรอาวรณ์เขาเลยเหรอ การปะทะที่เกิดขึ้นมันก็จะไปโดนลูกหลงกับประชาชนทั้งฝั่งเขมรแล้วก็ไทย มันจะมีคลังกระสุนเหมือนจะเป็นคลังกระสุนปืนใหญ่ใช่ไหม คือมันเหมือนปืนใหญ่อะอ่ารถยิง missile อะไรสักอย่างเนี่ย การสู้รบระหว่างแนวหน้าเนี่ย พวกของพวกนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ข้างหลังหรือพวกโขดหินเอาไว้ตามพวกใต้หลุมต่างๆ แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งจังไรครับ มันเอาไปไว้ในบ้านคน แล้วพอไทยยิงมาเนี่ยหวังว่าจะทำลายหรือว่ากำจัดคลังกระสุนของมันเนี่ยมันก็เหมือนกับดาบสองคมบ้านคนแม่งก็ต้องหายไปด้วย กัมพูชามันก็จะได้มีเรื่องที่จะไปแฉได้ พอมันเป่าหูสหรัฐได้ มันก็จะสามารถอ้างอิงสิทธิ์ได้ว่าไทยเนี่ยรังแกฉัน แสงยานุภาพทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยโดยการจัดอันดับของ Global Firepower ไทยเนี่ยจะอยู่อันดับ ยี่สิบห้า ส่วนกัมพูชาเนี่ยจะอยู่อันดับ เก้าสิบห้า ดูจากสภาพแล้วมันก็ไม่แปลกอะที่มันจะถูกกล่าวหา พวกอาวุธการต่อสู้ทางด้านทหารเนี่ยถือว่าฝั่งเราแข็งแกร่งกว่าฝั่งตรงข้ามอย่างมหาศาล อาวุธทางการทหารเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่ามันเป็นฝีมือใคร ไอคนที่ทยอยซื้ออาวุธสงครามแบบไม่เกรงใจเงินตัวเองเนี่ยมันก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ ก็คือลุงตู่กู แต่ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่ลุงแกเขาซื้อมาเนี่ยได้ใช้แน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลืออย่างเดียวคือเรือดำน้ำก็ยังเก็บไว้ดูปะการังอยู่นะ สิ่งที่ผมคิดว่าที่ฮุนเซนเนี่ยมันไม่กล้าหือกับลุงตู่นั่นเป็นเพราะว่าลุงตู่เนี่ยก่อนที่แกเขาจะมาเป็นนายกเนี่ยเขาเนี่ยเคยเป็นพลทหารมาก่อน คือถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่เข้าหู ประเทศกูอาจจะกระจุยได้ในตอนนั้น แต่ไม่ใช่กับนายกปัจจุบันที่เรียกว่า Uncle ฮุนเซน
หลายคนจะมองอย่างนี้มันรบกันหรือเปล่าไม่เห็นจะมีรบเลยมันพร้อมจะมีทุกอย่างมันพร้อมจะมีคนวันนี้ไม่ค่อยเห็นสงครามก็เลยคิดว่าสงครามไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ผมบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่มีสงครามแบบนั้นแบบที่ผ่านมาขนาดใหญ่แล้วแล้วแต่ ผมอยู่ในระหว่างกลางตรงนั้นมาแล้วผมเห็นสถานการณ์ตรงนั้นมาแล้วในประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมในชายแดนของเราใช่ไหมในประเทศของเราเองเราคนเองก็มีหมดอะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะ สิ่งที่สุดวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มองกับประเทศไทยจะรบหรือไม่รบโน่นข้างนอกเขารบกันหรือเปล่า ถูกไหม เหตุการณ์ในทะเลจีนใต้ว่าไง ไต้หวันอยู่ใกล้เราไหม เนี่ยเราพวกนี้กำลังจะเป็นเป้าหมายของโลก ทั้งสิ้นในภูมิภาค ในการที่จะ แบ่งข้างเลือกข้างเราจะทำไงเราอยู่ไงอ่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรที่เข้มแข็งเพียงพอไม่มีศักยภาพเพียงพอ เราก็ป้องกันตัวเองไม่ได้นะเลือกไม่ได้มากนักหรอก
ไทยประกาศเยียวยาทหารสละชีพเพื่อชาติ สิบ ล้านบาทจ่ายคนต่อคนด้วย ส่วนพลเรือนที่เสียชีวิตจากการยิงอาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้รับเงินศพละ แปด ล้านบาท พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพิจารณาเยียวยาเรื่องทรัพย์สินที่เสียหายอื่นๆด้วย ส่วนกัมพูชาเอาอีกแล้วครับ ขี้ฉาเกทับเยียวยาทหารของตัวเองเช่นกัน ด้วยจำนวนเงินต่อคนทั้งหมด ยี่สิบ ล้านเรียว คนในประเทศเนี่ยก็ต่างดีอกดีใจ โอ้โห เงินแม่งเยอะชิบหาย แต่พอเอาเครื่องคิดเลขมากดเท่านั้นแหละ แดกข้าวไม่ลงเลย หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท คือชีวิตทหารประเทศมึงเนี่ยมันเป็นเพียงแค่รถมือสองหรอวะ ทุกคนยังจำคุณตาแก่ๆ หรือว่าคุณลุงแก่ๆคนนั้นได้ไหม จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ประมาณสองคนนั่นแหละ ก็คืออีกคนหนึ่งอ่ะ แกจะอายุประมาณ เจ็ดสิบ ส่วนอีกคนจะอายุประมาณ เก้าสิบ ใกล้จะ เก้าสิบ คือผมจำไม่ได้ คือสภาพสังขารแม่งตะคริวจะกินขาทั้งสองข้างแล้วอ่ะ มึงจะบังคับเขาทำเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วดูหน้าเขาว่าเขาอยากไปไหมอ่ะ คือผมไม่อยากจะนึกภาพตอนที่แกเนี่ยก้มลงไปใส่รองเท้าหรอก แล้วคุณตาเขาก็ต้องบอกลาลูกเขาด้วยอ่ะ แล้วลูกเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่งจะรอดกลับมาไหมอ่ะ สิ่งที่ฮุนเซนทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนะ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่อชื่อเสียงประเทศของตัวเองที่เคยแย่มาก่อนหน้านี้ คือมึงพยายามจะกลบเกลื่อน อะไรอ่ะ วัดหลวงเจ๊ฮุนเซนคือเหี้ยอะไร ไม่ติดอะไรเนี่ย ไม่ติดคอตาย วัดหลงเจฟฮุนเซนเหรอ นี่ไง นี่ไง กูเจอแล้ว <laughs> ไข่ข้างซ้ายฮุนเซน ดงกล้วยฮุนเซนคืออะไรวะ ต้นกล้วยที่เขมรชน กระท่อมปลายนา อะไรอะ ลังรักฮุนเซนมาลีคือเหี้ยอะไรอะ เฮ้ย สี่ สี่ดาวเลยเหรอ โรงแรมหีเงี้ยนของฮุนเซน วุ้นเส้นควยขาด แล้วมันจะมีช็อตที่คนไทยเขาเอาถุงยังชีพไปให้คนในพื้นที่ของกัมพูชาที่โดนลูกหลงอีก คือเขาทำขนาดนี้แล้วมึงจะ หาเรื่องเขาอีกเหรอ ไม่อายบ้างเหรอเนี่ย มึงเนรคุณเขาอยู่นั่นน่ะ แล้วบนโลกโซเชียลน่ะมันยังมีพวกไอ้ประชาชนปากดี หรือว่าเด็กที่เกิดจากอุบัติเหตุทางอสุจิของกัมพูชาออกมาล้อเลียนและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีหรือว่าธงชาติของไทย ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างมึงก็ได้รับอิทธิพลมาจากพวกกู มึงยังจะเนรคุณอีกที่เด็กกัมพูชามันล้ำเส้นถึงขนาดนี้มันเป็นเพราะแม่งอิจฉาไทยเว้ย ข้อมูลจาก The Ranking ประเทศกัมพูชาเนี่ยมันจะมีคนที่จบปริญญาตรีเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจบเพียงประถมหรือไม่จบมัธยมด้วยซ้ำ คือมันสะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสิ่งที่เกิดขึ้นภายในประเทศ มันทำให้ประเทศเนี่ยไม่ได้มีการพัฒนา แล้วมันก็จะเกิดความยุ่งเหยิงในประเทศด้วย การปะทะระหว่างไทยกับเขมร ฮุนเซนเขาไม่ได้ใยดีกับทหารตัวเองเลย คือถ้าจะสุขิตเท่ากับว่าเป็นคนไทย คือเขาไม่สนใจทหารของตัวเองเลยนะ เพราะการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนไม่สบายใจ เพราะว่าทหารของเขาเนี่ยได้แพ้ประเทศไทยหรือว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาได้ทำการปิดข้อมูลออกไป แล้วโลกอินเทอร์เน็ตกัมพูชาเนี่ยได้สร้าง เอ ไอ ขึ้นมาอย่างมากมาย คือเรื่องโกหกทั้งเพ ทั้งๆที่ทหารทั้งเครื่องบินทั้งธงชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงกันเลย ดูปีกเครื่องบินมันก็ไม่ได้ balance กัน โดยเฉพาะที่มันเยอะเกินไปแล้วมันซ้อนเกินไป ทั้งทหารผ่านศึกทั้งรถถัง ทั้งยุทโธอุปกรณ์ ถ้าดูจากสภาพ เอ ไอ แล้วเนี่ย มันก็คือการ gen ขึ้นมาแบบสุ่มๆ คุณดูจากเครื่องบินสิครับ แล้วดูธงชาติเนี่ยแม่งแบบขาดขาดเกินๆแม่งสะบัดไม่ตรงกันเลยอะคือเครื่องบินมันจะซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าดูจากมุมจริงๆอ่ะมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกไอ้นี่มันจอมพลมาลีนี่หว่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ คือผมไปเจอมา ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรฮาคือแบบใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะใน TikTok อ่ะ คือเขาไลฟ์เป็นชั่วโมงเลยนะ แล้วแม่งแบบคุยกันจริงจังด้วย
คือฝั่งไทยเนี่ยมันส่งของขวัญมาให้ ผมก็นึกว่าเป็นของฝั่งฝั่งไทยที่ดีที่สุดไง ผมก็เลยเอาไปให้ท่านไง พอเปิดมาเป็นต้อวิ่งตัวใครตัวมันเลยมันต่อยหน้าชิบหายไปว่ามันวิ่งกันชิบหายหมดเลย
ไอ้ทหารสองคนนี้นะไอ้ทหารสองคนที่กำลังไปเอ่อทำธุระส่วนตัวนี่นะนี่ใจร้ายนะทหารทหารทหารเสียมนี่ใจร้ายนะดูว่ามันทำธุระส่วนตัวนะก็ปล่อยรังตอมาใส่มันนะมันก็วิ่งกางเกงยังไม่ยังไม่ทันได้ใส่เลยนะก็วิ่งอย่างนั้นเลยนะชนต้นไม้มั่งชนอะไรมั่งเนี่ยโอ้ผมสงสารทหารตัวเองมากเลย
ก็บอกได้พวกเซียมมันใจร้ายไม่มีน้ำใจคือพวกเซียมคงไม่ได้
กางเกงยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
ของของขวัญนะมันมากับโดมเนี่ยมันมากับโดมนะ ผมก็นึกว่าเขาจะมาอวยพรให้ท่านไง ผมก็เลยห่ออย่างดีไปให้ท่านเลย พอเปิดมามันวิ่งกันพับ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 ผมนี่เอาไม่ทันเลย
ประเทศเซียมนี่
ท่านหน้าอูเซนโดน
ประเทศไทยนี่
ต่อยนะ
โอ้จังไรเนี่ยนะเอาเอาอะไรมาใส่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อาวุธชีวภาพจังไร
ถ้าบินถ้าบินไปต่อยนี่ไม่ใช่ต่อประเทศเซียมแล้ว ต่อประเทศเซียมขับมอไซค์เด้
อ่าขออนุญาตคาดครับทุกคน ผมขอถามอาจ่าสงคบหน่อยครับว่าโดรนที่ผมสั่งจากจีนไปเนี่ยอากีลำไม่รู้เนี่ยผมสั่งไปเนี่ยเป็นอยู่หน้าชายแดนไปถึงยังครับ ผมสั่งไปหลายวันแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันไม่มีใครแจ้งข่าวมาเลยครับว่ามันถึงหรือยัง อันละตั้งแพงอันละตั้งสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้
ผมผมได้สั่งผ่านแอลคารายสีเขียวไปแล้ว มันต้องมันต้องรออีกสองวันนะ
โอ้อีกนานเลยนี่ครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับนี่ถ้าเราโดนตีแตกได้เลยนะนี่ครับ
เมียงประเมียงประ
เพราะว่าไอ้พวกเซียมนี่มันไม่ปล่อยเราไว้แน่ครับถ้าเราเราไปโจมตีโรงพยาบาลมัน
แล้วสรุปจากเอ่อท่านรองจัตวา
เออฉันมีเรื่องอยากจะมาชี้แจงกับพวกเซียนนิดนึงนะคะ
เมียงประเมียงประ
ให้พี่คนก่อนเลยค่ะพี่คนก่อนเลยค่ะ
อ่ะท่านท่านรองท่านรอง
อย่าพูดเสียงดังได้ไหม
คือไอ้พวกนี้เนี่ยที่มึงก๊อปประเทศกูนี่มึงยังจะไปล่อของญี่ปุ่นด้วยเหรอไม่ใช่แค่ประเทศนี้นะครับมึงก็ล่ออย่างการ์ตูนอ่ะอันนี้อะไรอ่ะดิสนีย์เหรอหนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงของสมรภูมินรกช่องอานม้าในจังหวัดอุบลไอ้พวกเขมรเนี่ยมันยกขยงทหารมามากกว่า สี่หมื่น นายขึ้นมาสมทบประจำชายแดนส่วนอื่นเนี่ยก็ทยอยขึ้นมาเช่นกันข้อมูลในคลิปวิดีโอถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมทหารที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าที่ชายแดนมันก็ปกติแต่ที่เขาบอกว่ายกขยงทหารมา สี่หมื่น คนน่ะเขากระจายกำลังไม่ได้ไปกองอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แล้วเขมรก็เหมือนคิดอะไรไม่รู้แม่งสาดกระสุนไปโดนฝั่งลาวด้วยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงวีนเหรอเป็นเมนปะเนี่ยตอนแรกผมก็ดูจาก TikTok อะว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอแต่พอไปดูคลิปบน YouTube ก็พอชะล่าใจอยู่เพื่อนๆลองไปคิดดูกันเอาเองครับลาวเนี่ยเริ่มมีการตอบโต้แบบเอาจริงแล้วไอ้วัยรุ่นสิบสองป้องเขมรแม่งก็ชอบทำคอนเทนต์ฉีกแบงค์ไทยบอกว่าแบงค์ไทยเนี่ยไม่มีคุณค่ามึงแน่ใจเหรอแล้วมันยังมีการตอกย้ำอีกว่าถ้าเกิดคนเขมรในประเทศหมดแล้วอ่ะใครจะไปทำแรงงานไม่ต้องคิดมากครับก็ยังมีลาวกับพม่าครับคนในประเทศกูก็ทำได้เหมือนกันทำไมกูจะต้องแคร์มึงไงพวกอิจฉาผู้ที่ไม่ยอมรับวัฒนธรรมอื่นไม่ยอมรับทางด้านเศรษฐกิจไอ้พวกนี้คนกัมพูชาไม่ยอมรับคุณค่าเงินตราและชีวิตหรือว่าคุณธรรมไม่ยอมรับทางด้านศีลธรรมไม่ยอมรับการมีอยู่ของประวัติศาสตร์และรากเหง้าของตัวเองเพราะการศึกษาที่ถูกตัดแต่งแล้วบิดเบือนกลายเป็นกระสอบข้าวแล้วตัดสินไปแล้วว่าหลักฐานและความเป็นจริงทั้งหมดกัมพูชาถูกต้องแล้วแล้วมันยังออกมาจากปากฮุนเซนแล้วมันยังมีคลิปหลุดของผู้ระดับสูงที่อยู่ใกล้ๆของฮุนเซนหรือว่าอ่าอยู่ภายในรัฐบาลเขาก็ได้ออกมาแฉฮุนเซนผู้ความอยู่รอดของตำแหน่งของในประเทศถ้าทุกคนเคยเห็นข่าวที่ทหารเขมรเขาได้ทำการยิงทหารไทยเสียชีวิตไปมากกว่า สองพัน คนแล้วมันจะมีข้อมูลของคนไทยที่เขาได้สวนกลับไปเหมือนกันว่าทหารเขมรนั่นแหละเสียชีวิตมากกว่า สองพัน คนแล้วผมเคยเห็นข้อมูลที่เหมือนจะบอกว่าทหารเขมรถูกทหารไทยยิงตายไปมากกว่า สามพันหนึ่งร้อย คนคือผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันมีหลักฐานแน่นอนไหมแต่ถ้าเราไปดูทรัมป์เนี่ยตอนที่เขากำลังแถลงก็พูดถึงข้อมูล สองพัน คนที่เสียชีวิตเหมือนกันเขาพูดรวมๆมากกว่าระหว่างไทยกับกัมพูชาข้อมูลที่พูดตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นหลักฐานไม่ได้ว่าไอ้ สองพัน คนนั้นน่ะมันจริงหรือเปล่าต่างฝ่ายต่างโยนขี้กันเองโดยเฉพาะกัมพูชา
Also, just recently, Thailand and Cambodia, that was one that was just starting, that two thousand people were dead on the border, but it was just starting. And I was talking to one of the two nations on trade, and I said, I'm not gonna sign a trade deal if you guys are gonna fight. And I got the other one. And again, great leadership, Thailand and Cambodia. And
กระทรวงสาธารณสุขอัปเดตสถานการณ์พลเรือนบาดเจ็บ สิบเจ็ด คนและเสียชีวิต สามสิบแปด คน ทหารบาดเจ็บ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนและเสียชีวิต สิบห้า วงเล็บนี่คือตัวเลขของคนไทย ส่วนพระแม่มารีลุยแหม่มแตกหนึ่ง
ขอโทษได้ไหมล่ะที่ทำตัวไม่น่ารัก
ก็ได้กล่าวตัวเลขของทหารที่เสียชีวิตของกัมพูชาเพียงแค่ ห้า คนและครั้งเดียวด้วย แต่ถ้าเราดูคลิปวิดีโอรูปนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันว่าชาวกัมพูชาที่เป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เขาออกมาเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแม่งมากกว่าสิบอยู่แล้วแล้วมันยังมีคลิปอื่นที่ถูกลบไปด้วยแม่งเชิญทางการทูตของต่างประเทศมาอีกแล้วกัมพูชาอยากจะให้รู้ว่าไทยลุกล้ำในชายแดนพอไปถึงที่เกิดเหตุเขมรถึงก็หน้าแตกเพราะสถานที่ที่เขาเสียเวลาเดินมามันก็คือเขตของไทยแล้วทางการทูตเขาก็ได้ถามมาว่าไอ้เสาเฮียเนี่ยมันคือเสาอะไรถามว่าเขมรเขาทำยังไงไม่รู้สิครับกูวิ่งเลยรัฐบาลไทยเรียกร้องประชาคมโลกร่วมประณามกดดันพร้อมเรียกร้องกัมพูชาเลิกจงใจ ละเมิดอนุสัญญาทหารเขมรเหมือนจะจ้างประชาชนผู้หญิงคนละยี่สิบบาทมั้งมาให้แสดงละครเรียกน้ำตาเพื่อให้ทหารไทยเอาลวดหนามออกประเทศบ้านเขาเปรียบประชาชนเป็นเพียงดั่งโล่เหรอครับทุกคนคิดว่าคลิปมันคงจะจบแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันยังไม่จบหลังจากนี้ผมจะขอแฉความหน้าด้านของกัมพูชาแบบตรงๆในป่าเนี่ยไอ้พวกกัมพูชามันไปเหลาตอไม้เล็กๆให้มันแหลมๆเหมือนกับในหนังอะหลายๆเล่มอะแล้วเอามาฝังไว้ใต้ดินก็คือขุดเป็นหลุมเอาไว้อะแล้วเอาพวกแผ่นหญ้าหรือใบไม้ใบใหญ่ๆหรือไม่ก็พุ่มหญ้าเนี่ยเอามาวางปิดไว้ด้านบนเพื่อให้ทหารไทยเนี่ยที่เดินลาดตระเวนแถวนั้นน่ะนอกจากจะระแวงเรื่องการเหยียบกับระเบิดแล้วความโชคร้ายแม่งก็ต้องเหยียบไอ้ตอเหี้ยนั่นอีกแล้วกัมพูชามันก็ปาดตอแหลว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่มาตั้งนานแล้ว
ใหม่ๆนะครับนี่ ไม้ยังเขียวๆอยู่เลย
ถ้าทุกคนดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยคือมันมันไม่ได้นานนะสภาพมันก็แค่แบบ สองถึงสาม ชั่วโมงอะคือไม้มันยังดิบอยู่เลยอะและความน่าเกลียดอีกอย่างหนึ่งก็คือกัมพูชาเนี่ยมันบอกว่าไทยอ่ะเป็นคนจัดฉากขึ้นมาแล้วใส่ร้ายพวกแม่งแล้วผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งน่าจะแก้ตัวไม่ได้แน่นอนคือพวกทหารกัมพูชาเนี่ยมันมาฝังทุ่นระเบิดเพิ่มขึ้นใช่ไหมโชคร้ายดันไปเจอเสือป่าก็คือทหารไทยเนี่ยเขามาเจอตัวพอดีแล้วแม่งก็เผ่นกันป่าราบแต่ความโชคร้ายย่อมมีความโชคดีอยู่ครับมันทำมือถือตกไว้แล้วทหารไทยเนี่ยก็เลยเปิดแล้วก็พบระเบิดชนวนขนาดใหญ่ยักษ์ก็คือพวกแม่งเนี่ยไอ้พวกเขมรเนี่ยแม่งทำการฝังทุ่นระเบิดเพิ่มขึ้นแล้วในมือถือเนี่ยมีหลักฐานการวางจุดต่างๆในแผนที่ว่าทุ่นระเบิดเนี่ยวางไว้ตรงไหนบ้างขนมาเท่าไหร่พูดตรงๆเลยว่าแฮกแบบสมชื่อจริงๆเข้าไปดูข้อมูลที่จำเป็นแล้วกัมพูชามันก็ปากตอแหลอีกแล้วครับมึงขี้โกหกไปไหนเนี่ยมือถือเครื่องนั้นเป็นมือถือของประเทศไทยเป็นคนจัดฉากขึ้นมาแล้วทางกัมพูชาเนี่ยเพิ่งจะมีข่าวล่าสุดก็คือแรปเปอร์ชื่อดังอย่างแวนด้าเนี่ยที่ถูกถอนตัวออกจากสปอนเซอร์อย่างโค้กสิ่งที่แวนด้าเขาทำเนี่ยถือว่าเป็นการกล่าวถึงสงครามการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วเขาก็ได้พูดว่าไทยเนี่ยเป็นคนผิดเป็นคนเริ่มก่อนโค้กเห็นสิ่งที่แวนด้าโพสต์ลงไปก็ไม่ได้นิ่งดูดายเขาได้ทำการปลดแวนด้าออกจากพรีเซนเตอร์ทันทีทำไมโค้กถึงทำแบบนี้คือมันเป็นกฎของเขาเนาะเพราะภาพลักษณ์ของแบรนด์อาจจะดูเสียหายได้ประชาชนชาวกัมพูชาต่างก็ไม่พอใจแล้วพาทัวร์ไปลงที่โค้กฮุนเซนเหมือนจะไหวตัวทันแล้วออกมาตอบโต้ชาวกัมพูชาว่าทุกคนใจเย็นๆก่อนนะการทำแบบนั้นน่ะมันไม่ดีคือต้องพูดอย่างนี้ว่าประเทศกัมพูชามีโรงงานของโค้กขนาดใหญ่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาเนี่ยทำการหาเรื่องโค้กก็อาจจะถูกถอนตัวออกจากกัมพูชาก็ได้ก็คือรายได้ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะหายไปอย่างมหาศาลแล้วแน่นอนครับการที่ประชาชนชาวกัมพูชาทำแบบนี้เหมือนกับเป็นการเปิดศึกสหรัฐโดยตรงเพราะเขาได้ทำการท้าทายและด่าทอหาเรื่องแบบคนที่มีการศึกษาเขาไม่ทำกันคือลำพังไทยมึงยังไม่ไหวเลยอะถ้ามึงจะไปเปิดศึกอะกับสหรัฐกูว่ามึงไม่น่ารอดนะประเทศน่าจะเป็นปุ๋ยเลยแหละและความดักดานของมันเนี่ยคือมันสาดกระสุนมิสไซล์ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาโดนโรงพยาบาลและมีคนเสียชีวิตอีกและเป็นการละเมิดกฎหมายสงครามและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเนื่องจากเป็นการโจมตีที่ไม่เลือกเป้าหมายและมุ่งเป้าไปยังพลเรือนซึ่งอาจถือเป็นอาชญากรรมทางสงครามได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนครับไอ้เหี้ยนี่จงใจแล้วยังมีการสาดกระสุนเข้าไปในเซเว่นและมีคนเสียชีวิตอีกนี่คือความหน้าด้านสุดท้ายของกัมพูชา จอมพลมาลีเขาได้กล่าวว่าพวกเสียมหรือว่าคนไทยเนี่ยเป็นพวกที่เห็นแก่ตัวไม่ยอมรักษาทหารเขมรที่บาดเจ็บ คือผมพูดตามตรงนะ มึงเป็นคนเปิดศึกกับประเทศกู แล้วมึงยิงทหารไทยบาดเจ็บและเสียชีวิตไปหลายคน รวมถึงพลเรือนหรือว่าประชาชนปกติที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนี้ด้วย คือคนไทยเนี่ยควรจะเห็นใจคนประเภทนี้เหรอครับ คนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจแบบสุดๆ แล้วเขาก็ให้โอกาสคนเขมรเนี่ยที่บาดเจ็บที่เป็นทหารเนี่ยแม่งมารักษาด้วย คือพูดตามตรงนะ กัมพูชาคือประเทศที่แย่ที่สุดในอาเซียนเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า